สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ TRAP Channel นะครับ ก็กลับมาอีกแล้วกับคอนเทนต์ MTG เนาะแนะนำ deck EDH นะครับ วันนี้เป็น deck หนึ่งที่เคยเล่นอย่างที่บอกว่าหลักๆเนี่ยคลิปที่เราลงในช่องมันจะ based on ว่าตัวแอตโตเป็นคนเล่นมาก่อน แล้วก็ ชอบ deck นี้อยากแนะนำ deck นี้ให้แบบเฮ้ย ลองดูไหมอะไรอย่างนี้นะครับ พอจริงๆ คิดว่าจะมีเดียวคิดไปคิดมา โอ้กูก็เล่นไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะครับแต่ว่ามันเป็นการจัดวนๆกันนะมันเอาของมาวนๆกันนะครับแบบมันจะมีลูกเล่นไม่เท่าไหร่ วันนี้แนะนำเป็น deck นี้ครับค่อนข้างใหม่นิดนึงเป็น deck Vraska นะครับขออนุญาตขยายก่อน จะเป็น Vraska ในชุดปีที่แล้วก็คือชุด Outlaw Thunder Junction นะครับซึ่งตัว Vraska ตัวเนี้ยมันมีความสามารถ Deathtouch นะครับเอามันไล่ก่อนค่าไล่คือไล่3 1ใส1ดำ1เขียวนะครับแล้วก็มีพลัง 3-3 มีความสามารถ Deathtouch บอกว่าเมื่อ non-token creature ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้หรือว่าตายนั่นเองนะครับเราสามารถจ่าย 1 ได้จ่าย 1ปุ๊บอะเรา return การ์ดใบนั้นนะเข้าสู่ในสนามในสภาพ tap นะครับให้เรา control แทนและไอตัวนั้นนะกลายเป็น artifact ไปนะ กลายเป็น treasure artifact ไปนะครับแล้วก็ได้ความสามารถเหมือนเดิมก็คือ sacrifice อันนั้น add 1 mana color ได้นะคือก็เหมือน artifact ทั่วไป และ loot or other card type ก็คือใบนั้นก็จะเสีย card type ไปเลยนะครับ ไอเนี่ยถ้าอธิบายให้เห็นภาพที่อยากเล่นตอนนั้นเพราะว่า มันเหมือนกับว่าเราไปฆ่าคนอื่นได้เราเหมือนเราไปยิงกวางก็ได้อะต่างประเทศเราชอบเห็นการยิงกวางเนาะพอเรายิงกวางเสร็จปุ๊บอะเราเหมือนเราตัดคอกวางเขาอะเอามาแขวนฝาบ้าน ส่วนตัวจะเรียกว่าตัดหัวมาแขวนฝาบ้านนะครับคือถ้ามีตัวอะไรตายตัดหัวมาแขวนฝาบ้านเอาทีนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนว่าการโจมตีหรืออะไรอย่างเงี้ย deck มันค่อนข้าง casual เพราะว่า deck ที่มันเกินขึ้นไปจริงๆอ่ะมันจะไม่ได้เล่นวิธีนี้กัน แล้ววิธีเล่นหลักๆของ deck นี้จริงๆเท่าที่เล่นดูอ่ะมันจะมีวิธีการชนะอยู่ มันจะมีวิธีการทำชนะของมันอยู่ แล้วก็จะมีวิธีการเล่นที่ค่อนข้างกวนส้นตีนนะครับ หลักๆเนี่ย deck เนี้ยมันจะเล่นกับการที่มี deathtouch เล่นกับตัวที่มี deathtouch เยอะๆ แล้วก็ skill ที่มันจับว่าให้ฝั่งตรงข้ามมาสู้กับเราเพราะมันติดเขียว skill เนี้ยมันจะมีในการ์ดสีเขียวเท่านั้น และ deathtouch มันก็สีเขียวสีดำมันมีอยู่แล้วแหละนะครับ มันก็จะแบบกวนส้นตีนนิดนึงเทคจะกวนส้นตีนนิดนึง ถ้าเราลองมามองในข้างล่างเนี่ย จะเห็นว่า มันจะมีการ์ดที่มี deathtouch vigilance อย่างชุดใหม่เนี่ยของทาเคีย Dragonstorm เนี่ย ตัวเนี้ยเหมาะมากเลยเพราะอะไร มี vigilance มี reach มี deathtouch มึงบินมา กูจับมึงบล็อกกับกู แล้วก็แลกกันไปเลยก็ได้นะครับ หรือเราจะไปเอาตัวเนี้ยไปจับไฟกับตัวอื่น ตัวที่มี deathtouch ของเราไปจับไฟตัวอื่นก็ได้ ซึ่งแอตโตไปถามมาแล้วว่าถ้าสมมุติว่าเรามี deathtouch แล้วเราชกกับเขาอะแต่พลังเราน้อยกว่าเขาตายไหม บทสรุปคือเขาตายนะครับ ก็เอาง่ายๆครับ เอาไงก็ได้เอาตัวเล็กไปแลกตัวใหญ่ แล้วก็ไปอมตัวใหญ่เข้ามาเป็น treasure ของเรา ซึ่งมันจะไป combo กับใบนี้ ใบนี้มันจะเป็น enchantment เก่านิดนึง ตอนนี้ราคามันพุ่งมาก ตอนแรกราคามันไม่ได้ขนาดนี้นะครับ มันบอกว่า เมื่อ creature ขออภัยเมื่อ creature ของฝั่งตรงข้าม die นะครับเราสามารถให้มันกลายเป็น treasure artifact ได้เช่นกัน แล้วก็ tap ได้ mana pool ก็ว่าไปก็ treasure แล้วก็บอกว่า เมื่อ ช่วงในช่วง upkeep เนี่ยก่อนเข้าช่วง upkeep เนี่ยถ้าเรามี treasure 10 ใบหรือมากกว่าเรา win เกมไปเลย ซึ่งใบเนี้ยมันเอามา combo ตัวนี้ดีมาก เพราะตัวมันเองก็สร้าง treasure เพราะมัน die ปุ๊บมันได้ treasure หนึ่งใบคืนกลับมา ใบนั้นอ่ะมันดึงตัว creature ของเขาที่ die อ่ะกลับมาเป็น treasure เหมือนกันนะครับ มันก็จะแบบ combo แล้วก็เป็นจบได้จบในเกมมันได้ creature หลักๆ ในชุดนี้หลักๆ จะเป็นตัวที่ติด เอาง่ายๆ หลักๆจะเป็นตัวที่ติด deathtouch เกือบหมดเลย ก็คือโดนปุ๊บตายทันทีนะครับ จะเห็นว่าทุกตัวจะติด deathtouch เกือบหมด ซึ่ง ability อย่างอื่นอย่างใด คุณไม่ต้องอะไรมาก คุณก็ใส่ตัว deathtouch ที่มันร่ายต่ำๆไปได้ร่ายไม่เกินสัก3นะครับ แล้วก็ หรือจะมีตัวช่วยอย่างตัวนี้ที่เป็น Human Rogue ตัวนี้บอกว่าเมื่อมี creature หนึ่งตัวหรือมากกว่าของเราตายนะครับ ก็ สามารถจั่วได้แต่ trigger มันเป็น once per turn นะก็คือเอามาช่วยจั่วอะไรนิดนึง deck มันจะใช้กับตัวที่ต่อยไฟตัวที่มี deathtouch แล้วก็มีการตัวเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการตายได้ของเพื่อให้สร้าง treasure เร็วที่สุด แล้วก็จะเล่นกับไอตัวเนี้ยนะครับไอ River in Richie เนี่ยจบได้เลย ถ้าเรามันเนี่ยอย่างที่ดู creature ลงมาถามว่าตัวใหญ่มีไหมตัวใหญ่มีครับเมื่อ another creature die จั่วหนึ่งอย่างเงี้ย อันนี้ก็มันก็ไม่ได้บอกว่าของใครนะครับ แล้วก็ของเอาจริง ๆ เนี่ย คือมันค่อนข้างถ้าไม่นับอีใบปิดอ่ะ มันจะค่อนข้างเป็น deck low budget ได้ เพราะว่า ถ้าเราลองมาดูกันจริงๆ มันจะหาพวก common หรืออะไรอย่างงี้ขอเลยเลยไปก่อนนะ ถ้าอะไรไม่ใช่ common แล้วก็ของใช้จริงๆ ก็จะมีแบบเนี้ย deathtouch อะไรอย่างเงี้ยเออจะมีน้อยครับที่มันของใช้คือของมันค่อนข้างไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับ คือมันก็เอาตัวที่มันติด deathtouch เยอะๆ หรือว่าตัวที่มันมีผลอะไรแปลกๆ ในการแบบตายแล้วอย่างงู้นอย่างนี้ หรือว่าฆ่าพวกเดียวกันให้ตายอะไรเงี้ย หรืออย่างไอตัวที่ลงมาและฆ่าแบบฆ่ารวมไปเลยก็ใช้ได้นะ แบบลงมาปุ๊บ player ทุกคน sacrifice creature คนละตัวเหมือนตัวนี้มั้ง เมื่อตัวนี้ ETB ปุ๊บ Battlefield each player ก็คือ player ทุกคน sacrifice creature หรือ planeswalker ถ้าคนนั้นไม่ทำต้องทิ้งมืออย่างเงี้ย คือถ้าเขาไม่อยากทิ้งมือเขาต้อง sac พอ sac เสร็จปุ๊บก็ไป combo กับตัวนู้นคือจะเห็นว่าทุกอย่างมันพยายามไปทำให้ treasure พยายามให้ trigger แต่เราต้องมีไอใบ Richie ตัวนั้นหรือว่าตัว Vraska อยู่ในสนามนะครับ แต่ถ้าจะปิดคือต้องมี Richie และที่เหลือก็เป็นตัว deathtouch เกือบหมดนะครับสำหรับ creature แล้วก็มันก็จะมี creature ทั่วๆไปนั่นแหละ creature พวก ด้วยความติดเขียวอะนะ creature แบบ tap ให้ mana อะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ได้แต่หลักๆ ถ้าถามว่าส่วนตัวเท่าที่เคยเล่นน่ะ ก็จะแนะนำว่าใส่ creature ที่มันติด deathtouch มันง่ายกว่าเอออะไรก็ตามที่มี deathtouch อะใส่ใส่เข้าไปครับ มันใส่ได้หมดนั่นแหละนะครับ แล้วก็ถึงจะใส่ไอตัว Royal Assassin เข้าไปให้ช่วยฆ่าก็ยังทำได้เพราะเวลาเขา tap ปุ๊บมันจะฆ่า แค่นั้นเองทุกอย่างติด deathtouch แม่งให้หมดนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะนะหรือเป็นใบที่ลงมาแล้วก็เชือดเขาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยที่มีเงื่อนไขในการเชือดได้เลยก็โอเค ทีนี้ถ้าเราหันกลับมาดูที่ High Synergy หรืออะไรเงี้ย พวกเวทไม่ว่าจะ Instant Sorcery ก็ตาม สีดำมันจะมุ่งไปกับใบฆ่าสำหรับสีเขียว มันจะมุ่งไปกับ 2 อย่าง คือถ้าเราไปดูอย่างเงี้ย มันจะเป็นของสามัญมาก ๆ เลยก็คือ จะเป็นพวกใบ search land อะไรอย่างเงี้ย แต่เอาจริง ๆ อีกใบหนึ่งอีกประเภทหนึ่งอย่างที่บอกไปคือใบจับให้มันชกกับเรา มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เล่นได้เช่นกันนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยมันจะมีใบพวก search land อย่าง Cultivate เอย Nature's Lore หรือ Rampage Grove ก็ตามที่แนะนำและอะไรที่ติดดำก็อย่าง Assassin Trophy Beast Within ละไว้ใบหนึ่งเป็นสีเขียว แล้วก็ พวกใบฆ่าที่มันติดสีดำสีเขียวเนี่ย พวกนี้ใส่ได้หมดเลยนะครับ ก็หลักๆเอามาฆ่าฆ่าอย่างเดียว คือไม่ต้องคิดมากเอามาฆ่าอย่างเดียวครับ แล้วก็มีใบกันตัวพวกเวทใน instant อย่าง Heroic อันนี้ก็คือใบสามัญนะแต่หลักๆก็มีพวกใบฆ่าครับ Infernal Grasp อะไรพวกนี้คือพวกนี้ใส่ได้หมดเลยนะครับ ตัวของ Vraska Fall ก็ใส่ได้ เพราะลงมาปุ๊บทุกคนมันต้อง sacrifice แล้วก็ติดแต่ฝั่งตรงข้ามทุกคนต้องได้ที่ฮีเตอร์แล้วก็ติดพิษ อันนี้ก็ดูดกลับมาใช้ได้ คืออย่างที่บอก deck มันจะเป็นอย่างเงี้ยไปซะหมดเลย แล้วก็ที่เหลือจะเป็นของสามัญใน deck เอาจริงๆตัว deck มันอะมันเข้าใจง่ายนะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยถ้าจะถามว่า ควรจะมีอะไรใน deck คือถ้าอะไรพร้อมอย่างตาม แนะนำว่ามันอาจจะต้องลงทุนนิดนึง แต่ก็เป็นการลงทุนที่ถ้าคุณจะเล่น deck นี้เป็นหลักจริง ๆ ก็คุณควรจะมีติวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Demonic Tutor นะครับ หรือตัวของ Vampire Tutor ก็ได้ ถามว่าทำไมต้องมี Demonic Tutor หรือ Vampire Tutor เพราะเราต้องขุดลิชชี่ขึ้นมาให้ได้ครับ เข้าก่อนผ่านปุ๊บเข้า turn เราได้เขา tap mana หมด เราขุดลิชชี่ขึ้นมาเพราะอย่างถ้าเราเป็นแวมติวอย่างเงี้ย มันขุดใน turn เขาได้ ใช่ไหมเราก็ขุดมาไว้ top deck พอไว้ top deck เสร็จปุ๊บเราก็จั่วตอนเข้า turn ได้ หรือถ้าใน turn เราเล่นเรายอมจ่าย2ดำเพื่อขุดลิชชี่ถ้าใน turn นั้นเรามีสัก mana เยอะๆ เรามี Dark Ritual ที่จ่ายแล้วมันเป็น3ดำได้ แล้วก็เอาลิชชี่ลงได้ง่ายนะครับ มันก็จะแบบ ทำให้แบบเกมมันค่อนข้างไวแต่ยังไงก็ตามครับ deck เนี้ยยังไงก็ต้องใส่ตัวที่มันเผื่อๆ mana ไว้นิดนึงนะ เพราะว่าสุดท้ายอ่ะ มันต้องจ่าย1เพื่อให้วาลาสกาอมตัวนั้นมานะครับ อมตัวนั้นมาในสภาพ tap ถ้ามี 10 ใบมีลิชี่คุณก็จบเกมนี้ได้ และสำหรับ land เนี่ยต้องพูดตรงๆว่า ในคลิปที่เราทำไปทั้งหมดอ่ะ มันจะมีการ์ด3สี4สี แล้วก็1สีใช่ไหมที่เป็นใน commander เราไม่เคยพูดถึง2สีเลยเว้ย แต่เอาเข้าจริง ๆ จะบอกว่า2สีอ่ะ เป็น หนึ่งในรูปแบบการจัด commander ที่ land คุณต้องดีจริง ๆ คืออยากให้เข้าใจอย่างนี้ว่า ถ้าสมมติว่าคุณจัด3สี เป็นสีจันทร์ก็ได้ เขียวแดงดำ คุณสามารถใช้คู่ เขียวแดง แดงดำ เขียวดำได้ เท่ากับว่าคุณใช้ได้3คู่สี แต่ถ้าคุณเล่นแค่2สีอย่างเงี้ย คุณจะมีทางเลือกที่น้อยมากๆเว้ย ถ้าเราไปดูที่ Utility Land นะ มันจะมีแค่เขียวกับดำ และเวลาถ้าคุณจะเล่นจริงๆ คุณจะเอา land ที่มันเขียวกับดำอะลงมาให้ทุกใบแม่งหัวตั้ง ณ ปัจจุบันก็คือมีเยอะแหละ แต่คุณต้องลงทุนค่อนข้างสูงที่จะแบบลงปุ๊บ land ใบนี้จะหัวตั้งเลย land ที่มี text มันจะสามารถเล่นได้ มันจะสามารถ go on ได้เลยเนี่ย คุณอาจจะต้องลงทุนกับตัว land นิดนึง แล้วก็อาจจะต้องไปลงทุนกับพวก talisman พวก signet อะไรพวกเนี้ยให้มันเต็มในระดับหนึ่งนะครับ ก็คือใบพวกหิน ramp พวกเนี้ยก็จะให้มันเต็มพวก land คู่สีที่ลงมาแล้ว ต้องหัวตั้ง มันก็ต้องแน่นนิดนึง ไม่งั้นน่ะ ลงมา land ไม่ดีเล่นสองสี land ไม่ดี land ลงมามันจะ tap หรือมันจะเป็น basic land ไปหนักๆเลยก็ได้นะครับ ก็ มันพูดยากว่าคุณจะ balance สีไหนเยอะกว่า เพราะสุดท้ายมันอยู่ที่คุณใส่อะไรเยอะกว่าใน deck ด้วยนั่นเอง แต่อยากให้ลองว่าเป็นหนึ่ง deck ที่มันก็ดูกวนส้นตีนดีครับ เวลาถ้าคุณอยากจะลองจัดแบบ ตายแล้วเอาหัวเขามาแขวนฝาบ้านอย่างเงี้ยตามคอนเซปต์นี้นะ มันก็ดูเป็น deck หนึ่งที่เล่นสนุกดี แล้วก็มีท่าปิดของมันด้วยซ้ำนะครับ และที่เหลือก็มันไม่ได้อะไรมากคุณหาทุกตัวแหละติด deathtouch คือถ้า low budget แบบค่อยๆสะสมหรือยังหาการไม่ได้อะอะไรก็ตามติด deathtouch ครับ กับพวก มันจะเป็น sorcery มั้ง sorcery มันจะมีใบต่อยเยอะนะครับ เอาแบบนั้นมาใส่ไปก่อนก็ได้นะครับ ใบจับไฟที่เขาเรียกว่าใบจับไฟนั่นแหละนะครับ จับตัวนู้นมาชกกับตัวนี้ของเราอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย target creature your control deal damage power ใส่ไอ้นี่ใส่ตัวของ creature หรือ planeswalker ที่เราไม่ได้ control อย่างเงี้ย ใบอย่างเงี้ยมันมีเยอะแยะหลังๆ แม่งออกเกือบทุกชุดนะครับ ก็หาง่ายๆอยู่นั่นเองเนาะประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จริงๆ ด้วยตัว deck มันอะ มันไม่ได้มีอะไรให้พูดเท่าไหร่เยอะ เพราะว่าสุดท้ายมันทำแล้วมันก็จบของมันได้จริงๆ แล้วมันก็เป็น deck แบบขำๆนะ ซึ่งถ้าคุณอาจจะเล่นจริงจัง deck นี้อาจจะแบบส่วนตัวจะไม่ได้แนะนำขนาดนั้นนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ